จาก อี พี ที่แล้วที่พี่แท็กของเราบุกไปซื้อรถ Indian motorcycle แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
เดินแอคด้วยเป็นไงล่ะ เดินยืดด้วย ให้รู้เลยว่ากูซื้อแล้ว กูซื้อแล้วนะ ขับเดิมๆไม่เป็นว่ะ ต้องขับสไตล์ว่ะ
เออขับเดิมๆแม่งเพื่อนล้อเพื่อนล้อได้ห่า
เมื่อรถเดิมๆขอเดินดีกว่าจึงต้องยกมาสำนักแต่งสุดซิ่ง นั่นก็คือพี่อาร์ตสมทรงนั่นเอง เรามาดูกันว่าจะถูกปลุกปั้นทรงให้ดูซิ่ง club style ถูกใจพี่แท็กของเราได้แค่ไหน และจะหมดไปอีกเท่าไหร่ อี พี นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อี พี สองที่ทุกคนรอคอยนะฮะ หลังจากนะครับผมเราไปซื้อรถ Indian เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแต่งนะครับ เรามีการโทรนัดพี่ก๊อฟนะฮะ โทรนัดน้าหน่วยเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่สำนักสมทรง นี่คือร้านของพี่อาร์ตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทักทายแกหน่อยดีกว่านะครับ ว่ารถของผมเป็นยังไงบ้างนะ หลายๆคนเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จอยากเห็นจังเลยจะสุดแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูฮะว่ามันจะสุดจริงไหมมาสมทรงนี่กระต่ายจะกรูมาเข้ามามาด้วยอ้าวมาแล้ว
ไอ้ซัด
ไอ้สัตว์นี่คือคำสวัสดี
ใช่ครับเขาเรียกว่าสวัสดีสั้นๆ
นี่มาตั้งแต่วัน ไอ้สัตว์ แล้วเป็นไงบ้างของแต่ง
ก็
ของแต่งเป็นไงบ้าง
ตามที่วางกันไว้แหละก็เดี๋ยวมีพวกชุดแฮนด์
อืม
มีเบาะมีท่อ
อืม อืม
อ่าแล้วก็มีพวก ปั๊มเบรกจานดิสพักเท้าอ่า
มีนี่ไหมโม่งไหม
เออมีดิเดี๋ยวนะ
เพราะตอนนี้กำลังมานะ
อ่าไอเนี้ยรุ่นเนี้ย มันแม่งสไตล์มันคลาสสิก
อืม
เดี๋ยวเราจะถอดตรงเนี้ยออกหมดเลยทั้งเบ้า
จริงเหรอ
อ่านี่เราถอดออกหมดเลย
ไอชิ้นไม่เหลืออะไรเลยเหรอ
อ่าไม่เหลือเลยให้มันเป็นแบบ คล้ายๆโล่งๆเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นโม่งถ้าใช้ไฟเดิมได้เราจะใช้ไฟเดิมของ Indian
อืม
พวกชุดเบรกชุดปั๊มอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นของเบอริเจอร์ไป
จริงเหรอ
อ่าอเมริกาอเมริกา
สวยๆเลยใช่ป่ะ
สวยๆดิ
ไม่ใช่ว่าก๊อปเกรดเอมาไม่เอานะไอ้สัตว์
เฮ้ย หลกลาไม่มีอยู่แล้วมั้งที่นี่หลกลาไม่มีมั้ง
แล้วของพวกนี้เอาแต่งได้ป่ะ
ใส่ได้หมด
อันนี้อาจารย์เข้ามาเหรอ นี่อาจารย์เข้ามาเหรอหรือยังไงแพงไหม
ไอสัตว์จัฟเฟอร์มั้ง
เอาเอาเอาไปแต่งใส่รถผมได้ไหม
เออนี่เดี๋ยวใส่สีนี้เลยของเราเดี๋ยวคันนี้เราจะใส่เป็นปั๊ม แหมชุดนี้เลย
เย้ดูอันนี้เลยเหรอ
อ่าเนี่ยสีแดงสีนี้เลย
ไอเชี่ยนี่คือตัดเลยนะ
อ่าตัดเลยบนล่าง
เชี่ยโคตรเฟี้ยว งบงบนี่ไอสัตว์กี่แสนเนี่ย
เอาสามแสนถือไว้
ถือไว้ไปไหนสัตว์มึงให้กูถือไว้ไปไหน
ถือให้กูเนี่ย
ไอเชี่ยนี่คือดาวดาวรถได้เลยนะ
เฮ้ยราคาเบาๆโถ
สามแสนเอาตรงนะถือว่าแต่งแบบเบาๆแล้วนะ
เบาสมัยนี้นะเบา
เบา หลายๆคนนะแต่งที
สมัยนี้นะ
อ่ะซื้อรถสมมติซื้อรถล้านหนึ่งแต่งไปสองล้าน
เนี่ยรถล้านห้าแต่งไปสองล้านกว่าก็มี
ก็มีแล้วแต่คนชอบมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสไตล์
แล้วแต่ ไม่ได้ใช่
เวลาขี่นี่เหยียบได้ไหม
เอ้ยเรายืนได้เลยยืนแบบเยาวราชอ่ะเรายืนเหมือนเยาวราช
อ๋อไอที่เป็นข่าวกันที่แล้วฮะ
เออใช่ใช่ที่ว่ายืนวัยรุ่นอ่ะเออยืนขี่เยาวราช
ที่ ไอ ที่ยืนขี่ แล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อต
เออ
ได้เลย
เลยอย่างนั้นได้เลย
มันกลุ่มไหนวะไอ้เหี้ยเจอยังตบไม่กิ้งเลยสัตว์เจ็บแม่
เด็กเฮีย
ฮะ
นะนะเขาบอกเด็กเฮีย
ว่าด้วยเรื่องของแต่งก็มีทั้งเรื่องของราคาเฉดสีและดีไซน์
นี่ถ้าอย่างตุ๊กตาเนี่ยนะ สำหรับผมนะ เขาโมโตอ่ะ
กระแสกำลังมา
มันมีตรงรุ่นด้วยมันมีตัวย้ายใหม่แล้วคือแม่งดูดูดีอ่ะ
Indian มีไหม Indian ก็มีไหมเหรอ
Indian มีก็นี่ของ Indian เลยตุ๊กตา Indian กับตุ๊กตาของฮาร์เลย์ไม่เหมือนกัน
อืม
ความกว้างไม่เท่ากันนะ
อืม
ในเมื่อประชุมเสร็จสิ้นก็เป็นหน้าที่ของพี่อาร์ตสมทรงของเราที่จะเป็นผู้จัดหา ตัวรถก็ล้านกว่าแต่จะแต่งไปอีกกี่บาทกันละวะ เราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน
ไอ้แท็กบอกว่า หมดเท่าไหร่ไม่กลัว กลัวเสียหน้าวันนี้จัดให้นี่ตัวเดียวตัวนี้สามหมื่นเจ็ดกว่ากว่า อุ้ย ตัวนี้ตัวเดียวสามหมื่นหนึ่งกว่ากว่านี่คือปั๊มหลังอันนี้คือปั๊มหน้าเราจะใช้ตัวหก pot นะเพื่อจะให้มันเข้ากับปั๊มบนเบอร์ริงเจอร์ที่เราเลือกใช้ตัวนี้ก็สองหมื่นกว่าบาท จานนี้ใบหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับเราใช้สองใบ
อันนี้ของอะไร
หน้าหลังเบอร์ริงเจอร์ให้เข้าเซตเลยครับ
เบอร์ลิงเจอร์เหมือนกันอีก
อ่านี่เราจะเลือกให้เข้าเซตเข้าสีเดียวกัน ส่วนตัวพักเท้านะครับส่วนตัวพักเท้าเนี่ยเราจะใช้เป็น โอ จี กาลาด ทำไมเราถึงเลือกใช้กำลังมาแรงนะครับ โอ จี กาลาดกำลังมาแรงงานเขาดี งานเขาค่อนข้างเนี้ยบ นี่อันนี้จะตรงรุ่นสำหรับ Indian ที่เราสั่งมา
อ๋อใส่กันใส่กันทั่วไปไม่ได้
อ่าไม่ได้ครับคือรูปแบบหน้าตาอาจจะเหมือนกันในรุ่นอื่นๆแต่ว่าขาจับขายึดด้านหลังเนี่ยไม่เหมือนกัน ไฟเลี้ยวเราก็จะเลือกใช้ของ ยี่ห้ออื่นมาใส่ นะครับเนี่ยตัวไฟเลี้ยวเป็นไฟหรี่ในตัว
เป็น custom
อ่างาน custom กองอันนี้เราเลือกใช้เป็นกองวูดูนะครับมันจะตรงรุ่นสำหรับ Indian เลยส่วนเรื่องท่อเนี่ยทำไมเราถึงใช้แฟตยี่สิบแปดนะครับ อ่าเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยใช้แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งสำนักแต่งที่ดังในอเมริกาซาวิกี้ก็มีนะสำหรับ Indian ซาวิกี้ก็มีแต่ว่าผมไม่ได้เลือกใช้เพราะว่าซาวิกี้บ้านเราจะเยอะแล้วอันนี้เขาอยากได้ความแตกต่างบ้างผมก็เลย จัดแฟบยี่สิบแปดให้เพราะมันจะรูปทรงจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เรา เอาแค่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทำรถต่อแล้วเดี๋ยวไม่ทันเวลาเพราะว่าเวลาน้อยมากนะครับเพราะตัวนั้นเสี้ยนจัดเหลือเกินอยากได้มากนะขออนุญาตนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคฮะหลังจากที่เราเอารถนะฮะไปแต่งกับน้านวยเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้านวยเนี่ยยกรถมาไว้ที่ร้านผมแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างแต่รู้เลยตอนนี้แฮนด์มาแล้วนะฮะท่อท่อมานะฮะ ที่เหยียบนะครับกองมาโอ้ยเปลี่ยนเยอะหน้ากงหน้ากาก สุดยอดเดี๋ยวให้น้านวยเอาลงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสุดขนาดไหน แต่ถ้าใต้เหมือนฟิลวัน Son of Anarchy อ่ะหน้ากากแบบนี้ถือว่าเจ็บเชียบ เปลี่ยน เปลี่ยนดิสด้วย นะหน่อย
เออเปลี่ยนดิไม่เปลี่ยนได้ไง
เปลี่ยนดิสเปลี่ยนจานเบรกด้วย โคตรเฟี้ยว
เดี๋ยวอ่ะ
บอกเลยนะคันนี้ ลั่น มา อันนี้อันนี้ต้องลากได้เหรอ
เออเรื่องลาก
อันนี้เหมือนที่ที่อะไรวะ
ไว้คอคอมึงไง
ที่ที่หมาหมาหมาพวกหมาบูลด็อกแล้วก็
ก็เอาไว้จูงมึงเดินไง
สุดยอด ไอ้เหี้ยเปลี่ยนโฉมเลยว่ะ
ดึงลงไปเลยเออ ได้นี่
อยากจะบอกน้าเลยนะว่าแม่งเฟี้ยวอ่ะ
ได้ไหมพอได้ไหม
อย่างเงี้ยจ่าจ่าชอบไหม
โอ้ย จ่าเรียกมึงก่อนเลย
จ่ามานี่ไอ้หนูท่อดังโลกไอ้เฮ้ยแต่ท่อลั่นดีลั่นจนแบบ
เออ ลั่นลั่น
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือลั่นน่ารำคาญอ่ะ
เออใส่แคมไงรถใส่แคม
โคตรสวยและที่สำคัญนะ ผมชอบเบรกมัน
อืม
อืมอยากจะแต่งให้สุดกว่านี้นะผมอยากจะเปลี่ยนแบบว่าเกียร์อยากจะเปลี่ยนแบบ
อืม
เขาเรียกว่ากลับหน้ากลับหลังเลยนะ
อืมใส่โช้คหัวกลับเลยอย่างเงี้ยนะ
แต่ไว้ก่อน
เออไว้ก่อน
ไว้ก่อน
พอเมียมึงบอกแล้วเมื่อกี้บอกของเล่นของเล่นมาอีกแล้วไอ้สัตว์ของเล่นเต็มบ้าน
<laughs> ของเล่นแม่งเต็มบ้านเลยสัตว์ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนจาน เปลี่ยนแม็กด้วยปะเนี่ย
เปลี่ยนแม็ก
เปลี่ยนแม็ก
เปลี่ยนพักเท้าจานหน้าหลังมือเบรกมือคลัตช์เบาะชุดแฮนด์
พักเท้า ท่อ
ตัวย้ายไม้ท่อหน้ากากโม่งโม่งโม่งนี่แม่งงานใหญ่เลยนะ นี่คือรถมึงคันเดียวเลยนะเสียเวลาที่หาย
โม่งเนี่ยเอาตรงๆนะ ถ้าเป็น Indian มาก่อนเนี่ยไม่มีใครใส่นะ
ไม่มีไม่มีไม่ค่อยมี
แต่นี้คือแบบเหมือนแบบแม่งเปิดซิงเลยอะ
เออ
ว่าแม่ง Indian แม่งต้องแบบหลายๆคนมองแม่ง Indian แม่งแก่ว่ะแต่ตอนเนี้ยจะ run ให้แบบวัยรุ่นให้ดูเลย
เออ
แต่น่าจะเปลี่ยนกลับเนาะกลับแดงแล้วนะเนาะ
เออหัวกลับแดงนะ
หัวกลับแดงนะบอกเลยว่าเฟี้ยวแล้วตาตา Indian เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ
ใช่ให้มันเข้ากับรถนะมันเข้ากับของแต่ง
อ่า นอกนั้นสุดแล้วนะ ตอนนี้เหลือลงลงแดกอย่างเดียวอะ
เออ
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ด้วย
เออไปดิ
อ่ะเดี๋ยวเราไปวัดกันดีกว่าเอา
เดี๋ยวเราไปขี่เชียงใหม่เอ้ยวันที่เก้าสิบเดือนหน้านี้เนี่ย
ก็ซัดแล้วซัดแล้ว
เอออีกไม่กี่วันนี้นะเนี่ย
อ่ะถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับใครอยากลั่นๆแบบนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณร้านสมทรง
ฝาก
สม
ฝากด้วยนะครับ สมทรงคัสตอมครับ
ตาย
club style ไทยแลนด์
<laughs> ตามแล้วยี่มัน
มีช่องไหม ไม่มี
ไม่มี
มีเพจไหมไม่มี
ไม่มีมีหน้าร้านไม่มีไอสัตว์มีอะไรพักส่วนตัว
ไม่มี ทำที่บ้าน ครับ ทักส่วนตัวอย่างเดียว
ดูง่ายๆคือกระต่ายปี้กันแค่นั้นแหละ
ครับกอดกันครับ พูดว่ากอดกัน
กอดกันข้างหลังรักกันรักกันนะฮะเราจะไม่ทิ้งกัน
อ่า ครับ
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี สามเนี่ยเราจะไปสุดขนาดไหนนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะกับรายการแท็กมาแล้วจ้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ